สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้งาน Fitness Program ในแอป Samsung Health นะครับ เมื่อเราใช้งานคู่กับ Galaxy Watch สี่ Series ตัวนี้เป็น Galaxy Watch สี่ นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อ Watch สี่ กับมือถือผ่านบลูทูธแล้วนะครับ การดึงข้อมูลที่ track โดยนาฬิกานะครับ เราต้องใช้แอปที่ชื่อว่า Samsung Health นะครับ พอเข้ามาในหน้าแอป Samsung Health นะครับ อยู่ที่หน้า Home ก็จะมีการแสดงข้อมูลนะครับจำนวน ก้าว เรื่องการ Exercise อาหารนะครับ การนอนหลับ Body Composition นะครับ เรื่องการดื่มน้ำ Heart Rate Blood Oxygen ความเครียดนะครับ สังเกตด้านล่างจะมีคำว่า Baby Steps to ห้า เค นะครับ ตรงนี้นะครับคือ Fitness Program นะครับ ผมขออนุญาตลบนะครับ วิธีการลบก็กดค้างไว้ จะขึ้นรูปถังขยะนะครับ มุมขวาบนตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าแล้วก็ drop นะครับ เสร็จแล้วก็ save นะครับ คราวนี้ Fitness Program คืออะไรนะครับ ให้สังเกตที่แท็บด้านล่างนะครับ Home Together แล้วก็ Fitness นะครับ เข้าไปเลือกที่ Fitness Program Fitness Program เนี่ยก็เหมือนกับเป็นโปรแกรมการออกกำลังกายนะครับ ที่ Samsung Health เนี่ยเขากำหนดขึ้นมานะครับ ว่าเป็นโปรแกรมที่ หนึ่ง โปรแกรมที่ สอง ซึ่งแต่ละโปรแกรมเนี่ยก็จะมีรูปแบบการออกกำลังกายที่ต่างกันนะครับ ลองเข้าไปดูที่ Fitness Program นะครับ โซนแรกก็จะเป็น What News นะครับ คือมีอะไรใหม่ เช่น Kickboxing for Weight Loss Stretch for Middle Age นะครับ ด้านล่างเป็น Fitness for Women นะครับ ก็มี Strength Workout for Older Women นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถัดลงมาก็เป็น Weight Loss เป็น Build Muscle นะครับ คือสร้างกล้ามเนื้อนะครับ Balance Training เป็น Endurance Training นะครับ แล้วก็ Running อย่าง Running ก็จะมี Run ห้า เค นะครับ มี First Attempt at เท็น เค นะครับ มี Baby Step to ไฟว์ เค นะครับ มีให้เลือกหลาย ๆ โปรแกรมก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ ด้านล่างจะมี Mindfulness ด้วยนะครับ เราก็สามารถจะเข้าไปเลือกแต่ละโปรแกรมได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค สมมุตินะครับ ผมจะเลือก Baby Step to ห้า เค ตรงนี้ ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ เขาจะมีโปรแกรม Detail หรือว่าตัวรายละเอียดของโปรแกรมที่เราจะเลือกนะครับ เขาจะบอกว่าโปรแกรม Overview สามสิบ Total Workout นะครับ ก็คือประมาณ สามสิบ วันนะครับ ten number of weeks นะครับ ก็คือใช้เวลาโปรแกรมเนี้ยทั้งหมด สิบ สัปดาห์ แล้วก็ความยากเป็น low นะครับ ด้านล่างบอกว่าเป็น average workout duration นะครับ คือประมาณ สี่สิบ นาที equipment ไม่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็ ถัดลงมาเป็น Workout Schedule นะครับ คือเป็นตารางการออกกำลังกาย วันแรกนะครับเขาเซตเป็นวันที่ เก้า ตุลานะครับ วันเสาร์นะครับ แล้วก็เว้นวันที่ สิบ เป็น Rest Day เป็นวันพักผ่อน แล้วก็เริ่มวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เว้น สิบสาม แล้วก็ข้ามไปวันที่ สิบหก นะครับ ตารางวิ่งในแต่ละวันนะครับ Samsung Health เขาเป็นคนกำหนดมาให้เราเลยนะครับ เราสามารถจะเข้าไปดูที่ Detail Schedule ได้นะครับ Week หนึ่งครับ Run สองจุดหนึ่งแปด กิโลนะครับ Week สอง วันที่ สอง คือวันอาทิตย์เป็น Rest Day วันที่ สาม ก็วิ่ง สองจุดหนึ่งแปด กิโลนะครับ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้งหมดเนี่ย หกสิบแปด วันนะครับ คือ สามสิบ Workout Day นะครับ ก็ประมาณนี้เราสามารถดู Workout ตรงนี้ได้นะครับ คราวนี้หากเราต้องการจะ add โปรแกรมนี้นะครับ ให้เรากดที่ add โปรแกรมด้านล่างเลย เราสามารถจะกำหนดวันแรกที่เราจะเริ่มออกกำลังกายได้เลยนะครับ เขาเซตมาให้เป็นวันเสาร์ที่ เก้า ตุลานะครับ เกิดเราไม่ว่างเราอยากจะเปลี่ยนเป็นวันที่ สิบ แล้วก็เข้ามาเลือกแบบนี้ได้ แล้วก็กดเซตนะครับ ผมขอเลือกเป็นวันที่ เก้า แล้วกัน เพื่อจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ พอเรียบร้อยแล้วก็กด done เข้าไป พอกด done ให้สังเกตที่ Galaxy Watch สี่ นะครับ จะขึ้นจุดสีแดงๆตรงนี้ ตรงนี้คือขึ้นเตือนว่ามี notification จากมือถือเข้ามาที่ Watch สี่ นะครับ ผมสไลด์ไปด้านขวา เห็นไหมครับ Baby Step to ไฟว์ เค มาปรากฏที่หน้าจอของ Watch สี่ นะครับ ผมเข้าไปเลือก เขาจะมีบอกว่าเป็นวันที่ หนึ่ง นะครับ วิ่ง สองจุดหนึ่งแปด กิโลนะครับ ระยะเวลาในการวิ่ง ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ ด้านล่างมีให้เลือกคำว่า start workout แล้วก็ block notification หรือว่า clear ก็ได้นะครับ สมมุติว่าขึ้นเตือนมาแบบนี้ปุ๊บ เราอยากจะเริ่ม workout นะครับ กด start จากตรงนี้ได้เลย พอเรากดเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มเปิดใช้ จี พี เอส นะครับ เพื่อจับสัญญาณดาวเทียมนะครับ จับระยะในการวิ่ง จับระยะทาง จับข้อมูลต่างๆในการวิ่งนะครับ สมมุติว่าผมวิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับวันที่ หนึ่ง คราวนี้พอมาวันที่สองนะครับ วันที่สองก็คือ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยเป็น rest day คือไม่มีการวิ่งหรือไม่มี workout นะครับ เขาก็จะข้ามไปวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี่ยพอถึงเวลานะครับ ถึงวันที่มีกำหนด workout นะครับ เขาจะส่ง notification นะครับ จาก Samsung Health เนี่ยไปที่ Galaxy Watch สี่ นะครับ แล้วก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้ขึ้น notification นะครับ เราเข้าไปก็สามารถจะเลือก start workout ได้จาก ตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเลือกกดที่มือถือนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะกดได้จากมือถือนะครับ เห็นไหมครับ จะมี Start Workout ตรงนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็กดตรงนี้ได้ หลังจากเรากด Start Workout แล้วนะครับ เขาก็จะจับสัญญาณ จี พี เอส เพื่อใช้ระบุตำแหน่งแล้วก็เส้นทางในการวิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ Fitness Program บนแอป Samsung Health นะครับ รวมถึงเรื่องการสามารถที่จะ Start Workout ได้จากตัว Galaxy Watch สี่ ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว หากมีคอมเมนต์มีคำถาม สามารถจะโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ